สวัสดีครับ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
ตามที่ผมบอกในคลิปที่แล้วนะครับ คลิปนี้จะเป็นการจัดงบ Rune Knight สายคริแบบงบกลางๆกันนะครับ โดยงบที่ตั้งไว้คือ 10000 บาท ซึ่งจะมากจะน้อยอันนี้ก็สามารถปรับเอาได้อย่างอิสระเลยครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มพูดถึงของสวมใส่กันนะครับ ให้กันงบไว้ก่อนเลย 2,000 บาท เอาไว้ทำอะไรสำหรับเอาไว้ซื้อพวกอย่างเช่นของทำ rune ยา buff ยาปั๊มต่างๆ ซึ่ง 2,000 บาทเนี่ยไม่รวมกับงบ 10000 บาทที่เราตั้งไว้ซื้อของสวมใส่นะครับ แต่ ในส่วนของ 2,000 บาทเนี่ยไม่ต้องแบบว่าตูมเดียวก็ได้ ไหวเท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น ส่วนจะทำหิน rune ก่อน ซื้อยา buff ก่อนจำนวนเท่าไหร่ยังไง อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจได้เลยครับ เอาละเมื่อเราตัดเรื่อง supply ออกไปได้แล้ว เรามาดูในเรื่องของสวมใส่กันบ้าง โดยผมจะไล่ตั้งแต่ส่วนหัวลงไปนะครับ และจะอิงราคาจากวันที่ผมอัดเสียง โอเค เราจะไปเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย นั่นก็คือส่วนหัวนั่นเอง ไม่มีขายต้องหาซื้อวัตถุดิบไปทำเอง นั่นก็คือหมวกแลบ of Acute 4 ข้อดีของมันคือคุณจะได้ใช้มันไปอีกนานมากๆ และที่ Acute Level 4 เนี่ย ค่า crit damage ของคุณจะเพิ่มขึ้นไปถึง 40% เลยทีเดียว เท่านั้นยังไม่พอทุกๆ 2 การตีบวก มันจะเพิ่ม damage skill Ignition Break และ Hundred Spear ด้วย แต่แน่นอน การจะออฟได้ Acute แล้วก็อัพให้ถึง Level 4 มันก็จะใช้เม็ดฟ้าเป็นจำนวนมาก แต่ก็นับว่าเป็นโชคดีของคุณที่ราคาเม็ดฟ้าถูกกว่าช่วงแรกๆมากเลย โดยผมได้คำนวณงบทำหมวกชิ้นนี้แบบไม่สนตีบวกไว้ที่ประมาณ 350-400 บาท ก็ตีซะประมาณ 400 บาทแล้วกัน นอกนั้นค่าเม็ดฟ้าเม็ดม่วงกว่าจะไปถึง Acute 4 เนี่ยก็ตามยถากรรมของคุณแล้วกัน ไม่สามารถจำกัดงบได้แบบตายตัว เพราะฉะนั้นผมจะ assume ว่าเม็ดฟ้า 2,000 เม็ดก็แล้วกัน ส่วนเม็ดม่วงสำหรับ reset มันถูกมากๆ เพราะฉะนั้นไม่เอามาคำนวณหรอก เม็ดฟ้า 2,000 เม็ดเนี่ยราคาตอนนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 78M rate M ละ 20.5 บาท บวกกับค่าของทำเมื่อกี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,000 บาทพอดี มองเรื่องความคุ้มค่า หมวกแลบมันใช้ไปได้อีกนานมากเลย คือมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่ทำหมวกแลบเลยอะ ในส่วนของการ์ดที่จะใส่ผมแนะนำให้เป็นการ์ด Encanto เพราะว่าในเกมนี้ไม่ค่อยมีการ์ดที่ไว้ใช้โจมตีศัตรูธาตุพิษเลย ถ้าใช้ Encanto เนี่ยเราจะตีมอนธาตุพิษแรงขึ้นมาเยอะเลย มาดูในส่วนของ Mid Head Gear กันบ้าง ตอนนี้ไอเทมที่ผมมองว่าดีมากๆ และราคาไม่แพง ก็จะมีกระต่ายส้มหรือว่า Orange Rabbit คุณจะได้ Max HP 5% SPD 5% และ damage ทางกายภาพต่อ monster ทุกประเภทอีก 6% แถมมันยังสามารถเอาไปใช้ร่วมกับตัวละครอื่นได้ด้วย อันนี้ก็แนะนำว่าควรหามาใช้ โดยราคาในพรตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 31M หรือว่า 635 บาทนั่นเอง สำหรับส่วนปากผมก็ไม่ได้มีอะไรจะแนะนำมาก นอกจากปากปลาทอง ก็จัดว่าครอบจักรวาล โดยราคาจะอยู่ที่ 31M หรือ 635 บาท ในส่วนของชุดเกราะ ในต้น patch 17.1 นี้ก็แน่นอนว่าไม่มีอะไรจะดีไปกว่าเสื้อบวก 10 Illusion Armor Type A Off Module Attack 2 ชิ้น เพราะว่ามันจะเพิ่ม Attack คุณเยอะมาก โดยที่ราคาก็ไม่ได้แรงอะไรมากอีกด้วย ซึ่งราคาณตอนนี้แบบบวก10 Off Attack 2 ช่องจะอยู่ที่ 53M หรือว่า 1,086 บาท ส่วนการ์ดจะใช้เป็น Furious Nightail โดยการ์ด Furious Nightail เนี่ย คุณจะได้ crit rate 15 หน่วย แล้วก็ crit damage อีก 10%และราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ 16M หรือว่า 328 บาท ไว้มีงบมากกว่านี้อีกหน่อยก็อาจจะทำอีกตัวหนึ่งใส่ Evil Dude เข้าไปนะครับ เอาไว้กันแข็งกันอะไรเงี้ยสำหรับส่วนปีกใส่เป็นปีกดำ Fallen Angel Wing of Crit รวม 7 ก็ได้ และบวกกับคุณสมบัติของปีก คุณจะได้ Critical Damage 26%โดยราคาพร้อมการ์ดจะอยู่ที่ 52M หรือก็คือ 1,066 บาท ในส่วนของอาวุธ ถ้าเกิดว่าเอาเรื่องความคุ้มค่าตอนนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นสุดยอดดาบ Rune Knight สายคริอย่าง Lindy Hop อย่างแน่นอน ถ้าเกิดว่าคุณตั้งงบไว้ไม่เยอะ ให้ใส่แค่บวก10 ไปก่อนก็ได้ครับ โดยในตลาดตอนนี้ถ้าคุณซื้อบวก10 การ์ดไว้ใน2ใบเนี่ย ราคาจะอยู่เพียงแค่ 105M เท่านั้นเอง หรือก็คือ 2,152 บาท แต่รับรองว่าราคาเนี่ยคุณใช้ได้คุ้มแน่นอน คุณซื้อไว้แล้วรอ 2-3 เดือนรอกิจกรรมตีบวกมาคุณค่อยขึ้นบวก 11 ก็ยังได้ เพราะดาบนี้ก็สามารถใช้ไปได้อีกยาวๆเลย ข้อดีของดาบเล่มนี้คือมันสามารถเสริม option ได้ด้วย ถ้าเกิดว่าคุณ off sharp ทั้ง 2 ช่อง คุณจะได้ crit rate ตั้งแต่ 28 ถึง 30 หน่วยเลยทีเดียว นอกจากนี้ดาบมันไม่มีวันเสียหาย แปลว่าคุณสามารถกด rune แล้วก็ไล่ฟันมอนยาวๆได้เลย ไม่ต้องกลัวดาบแตก นอกจากนี้ถ้าคุณใส่ที่บวก10เนี่ย คุณจะตีมอนทุกประเภทแรงขึ้นอีกตั้ง 5%นับว่าเป็นอาวุธที่ครบเครื่องมากสำหรับ Rune Knight สายคริสำหรับรองเท้าก็ไม่มีอะไรดีไปกว่าบวก9 Temporal Luck Boot of Lucky Day แล้วก็ Attack Delay ซึ่งคุณสมบัติของมันทั้งหมด คุณจะได้ crit damage ทั้งหมดเนี่ย 36%นับว่าเยอะมากๆ และ option Lucky Day เนี่ย ถ้าเกิดคุณตีมอนไปเรื่อยๆ แล้วติด คุณจะได้ luck บวก 200 อีก 5 วินาทีทำให้มันสามารถรีด damage ออกมาได้อีก โดยราคาในตลาดตอนนี้จะอยู่ที่ 19M หรือว่า 390 บาท อ่ะมาถึงในส่วนของเครื่องประดับกันละ ซึ่งเครื่องประดับเราจะใช้เป็น Illusion Booster R และ Illusion Booster L ในแต่ละข้างจะมีคุณสมบัติต้นอยู่ที่ Attack บวก 5%แต่เราสามารถเสริม option ได้ 3 option โดย option ยอดฮิตก็จะอยู่ที่ Expert Archer Critical Damage แล้วก็ Attack Delay แน่นอนว่าถ้าใส่ 2 วงเนี่ย คุณจะได้ตีไกลแรงขึ้นอีก 20% Critical Damage 20% SPD อีก 20%โดยราคารวมกัน 2 วงจะอยู่ที่ 8M หรือว่า 164 บาท การ์ดที่ใส่จะเป็นการ์ดเต่าไฟหรือว่า Ominous Hitter ถ้าใส่ 2 ใบคุณจะได้ crit damage อีก 5% crit rate อีก 6 หน่วย ก็ใบละ 1.2M ก็ประมาณ 45 บาท และแล้วเราก็มาถึง 4 ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ costume โดยหัว 3 ส่วนบนใช้เป็นอะไรก็ได้ Off Critical แต่ในส่วนปีกเนี่ยราคามันอาจจะค่อนข้างสูง ถ้าเกิดว่าคุณยังคิดอะไรไม่ออก ยังไม่รู้จะใส่อะไรให้ใส่เป็น SPD ไปก่อนก็ได้ นะตอนนี้เราใช้เงินไปเท่าไหร่ละ ใช้ประมาณ 8,500 บาทแล้ว ที่เหลือก็จัดคอร์ส4ส่วนตามที่ผมบอกยังไงก็พอครับผม ในส่วนของ costume Shadow เนี่ยใส่เป็นคอร์สฟ้าไปเลยก็ได้ครับ เพราะว่าพวกคอร์สเจาะร้อยราคามันก็ยังค่อนข้างสูง ใส่คอร์สฟ้าไปก่อนนะพอมีเงินไปโปะเพิ่มค่อยเอาไปโปะในส่วนนี้ก็ได้ มันก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับงบ 10000 บาท บวกลบนิดหน่อย แล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามงบหรือตามความเหมาะสมได้เลยครับ เพราะคลิปนี้จริงๆก็เป็นแค่ไกด์เท่านั้นนะไม่ใช่สูตรสำเร็จ อันไหนที่คุณมองว่ามีความคุ้มค่ากว่าดีกว่า ก็สามารถเอามาใส่ได้เลย เพราะว่าบางทีเนี่ยผมอาจจะตกหล่นอะไรไปบ้าง ทีนี้สำหรับคนที่รอคลิปจัดงบเล่นรูนไนท์คลิแบบงบน้อยก็ขอเวลาก่อนนะครับ เพราะผมอาจจะต้องลองทำทั้งเซตมาทดสอบตัวเองก่อนก็ได้ ถึงจะเอามาทำให้ดูได้ ไว้ถ้ามีโอกาสจะทำก็จะทำมาให้ดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
ท่านสมาชิกชมรมคนชอบ